ເອົາ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລ້ວກໍເຂົ້າມາຮັບຊົມນະ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທຸກຄົນ ເປີດຄລິບເຂົ້າມາມື້ນີ້ກະຢູ່ເຮືອນສາວແອນະທຸກຄົນນີ້. ດຽວເອົາຊີ້ນໝູມາເຮືອນແມ່ເຖົ້າທຸກຄົນ ເມື່ອຄືນນີ້ນະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ກິນນະ. ແຖວນີ້ກະເປັນໂຊນຜັກຂອງແມ່ສາວແອທຸກຄົນ ໂຊນຜັກແມ່ເຖົ້ານະ. ແລ້ວເພິ່ນປູກອັນຜັກເທີມຂາຍທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປູກນະ. ຫາກະແລ້ວເຂົ້າແລ້ວນ້ຳທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ວ່າພໍໄດ້ກິນຢູ່ຜັກກັນນະ ຜັກບົ້ງກະຫຼາຍນະ. ໂຕນີ້ນີ້ກຳລັງຊິເຮັດເພີ່ມອີກທຸກຄົນ ນີ້ ໂຕໜ້າເລີຍນະ ຮອດປະມານແຖວນັ້ນແຫຼະ ເຮັດແຕ່ຄານັ້ນມາຫາແຖວນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ເອົ້າ ເຮັດຫຍັງໂຕນະ? ອອກມາ ອອກມາ <laughs> ຄາບກະຕາຂັນໝາກແມ່ເຖົ້າ. ວ່າຊິເຮັດຢູ່ເຮັດກິນທຸກຄົນເດີ ຕອນເຊົ້ານີ້ກະ ແລ້ວກະວ່າຊິເຮັດສົ້ມພ້ອມນະ ເຮັດອັນສົ້ມໝູແຫຼະ ໄວ້ກິນນະ. ຈັກຊິໄດ້ຈັກຫໍ່ ເຮົາປັ່ນດຽວເມື່ອຄືນນີ້ກະມີບ່າວມ່ອນພ້ອມ ແລ້ວກະບ່າວທອນ ແລ້ວກະໄວ້ກິນຢູ່ບ້ານນີ້ກະຫຼາຍເຕີບທຸກຄົນເດີ. ແຕ່ວ່າປັ່ນເທື່ອກັນກະບໍ່ເທົ່າກັນ ເພາະວ່າເຮົາປັ່ນຈົ່ງໄວ້ກິນຢູ່ເຮືອນແດ່ ບາງທີເຮົາເມືອກະເຍອະນະ. ໄປ ວ່າຊິເຮັດລາບກິນທຸກຄົນເລີຍ ນີ້ ອັນນີ້ນີ້ເຮົາແບ່ງໃຫ້ສາວແອນະ ແລ້ວກະແບ່ງໃຫ້ບ່າວມ່ອນກະສ່ຳກັນເລີຍທຸກຄົນ. ເຮົາຊິມາເຮັດລາບກິນ ແລ້ວກະເຮັດສົ້ມພ້ອມ. ເຮົາຊິເຮັດລາບກິນກ່ອນທຸກຄົນ. ເຮັດເມນູລາບກິນແຊບໆໂລດມື້ນີ້ນະ.
ເຮັດເມນູລາບບໍ່?
ລາບ ເຮັດເມນູລາບຄືໆ ເອົາກໍໄດ້.
ລາບໃສ່ນ້ຳລະລາຍ.
ອັນນີ້ນີ້ເຮັດລາບກິນເຊົ້າເດີທຸກຄົນເດີ ເຮັດກິນເຊົ້າແລ້ວຈຶ່ງເຮັດສົ້ມນະ. ຕົວນີ້ເຮັດສົ້ມ.
ໂອ້ ລອບນີ້ໝານໄດ້ຊີ້ນຫຼາຍທຸກຄົນເອີຍ ໄດ້ຮອດເຮັດສົ້ມ.
ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນທຸກຄົນ.
ລອບໜ້າຕົວໃຫຍ່ໆບໍ່?
ລອບໜ້າ ລອບໜ້າແຮ່ງເຕັກມາກວ່ານີ້.
ບໍ່ທອດໄປເລີຍຈັດນະ.
ຮະ?
ໄປເລີຍຈັ່ງຈັດນະ.
ໂອ້ ບໍ່ທອດກະ ໝໍທີ່ໜ້ານີ້ໜ້າຈະປະຕິບັດຕົວຈິງນະທຸກຄົນ ໄປລອງເອງນະ.
ເຮັດເຍອະດຳຄືວ່າ
ทอดหลายลึก ทอดเพิ่มสีเลยได้ โอเค เริ่มเลยนะ เริ่มเลย ต่อ โอเค ฮัลโหลเฮ้ยมันสุกทุกคน สุกโอเคเลยบัดนี้ เอาเฮ้ย นี่เริ่มดูไหม
เอาวะ
เอาเลยเพิ่มชิมก็ได้เลย ตักเอาเสียนั้นนะตอน
อืม สูตรบางอย่างนี้นะทุกคน เฮ็ด ปลาเต้า
ชิ้นหมูไม่ต้องใส่อย่างมากมายแซ่บแค่ฝีมือบางทอน
โน่เลยเนาะ
แซ่บไป
มือมาแตะดานซ้ำ
แซ่บไป
<laughs> ไว้ขึ้นเฟซว่านั้นซ้ำ
ฮะ
ขึ้นเฟซว่าได้นั้นซ้ำบ่
พี่เลย
เพหมู
มาได้
นี่ถึงรอบล้างไส้ประจัก หืม
บ่ได้มาทอดไม่ได้บายใช่เลย
อะไร บ๊ายบายซะ บ๊ายบายซะ
มีทีมงานได้ป่ะ
มีทีมงานดิ
ไม่
มาน้อยตารางก็ไปกินข้าวด้วยนะ
นะซิมรูปบันนี่ แซ่บทุกคนเลย
กินเส้นปลาให้
ฮะ
เส้นปลาให้
มันป่าปะ
แซ่บเกลือแล้วก็แซ่บ
มา ขันกันนี่ใช่เลย มา โอ้ ซับเวอร์แส
เห็นแบบนี้แล้วพอกินกล้วยปลาแต่หึงนะ กินกล้วยปลาแล้ว
มันในหมูนี่คือว่าเนาะ ต้องเอาเพชร หลับเนื้อหมูป่า
หอมไหม
มันจะจ้อย
เอาละไปเลยอย่าเข้าเลย
หืม
อย่าเข้าเลย
ชิมกันตัวว่าเฮ้ย หืม
ชิมลายกันไม่ได้
ครับ มา
เอาทุกคนกินข้าวกัน สบายดี <laughs> สบายวันสบายดี มาเด้อ ก่อนไป
ตัว ไม่ใช่แอบใช่ได้นี่
ขนมต้ม ฮะ ไปผู้เห็นหลาน
ไก่มาใส่อะไรเด้ มาทุกคนกินข้าวเดี๋ยวนะ แม่สแอนี่ไปหาผู้เห็นหลานทุกคนเลย
เขามาหาไม่ไปหา มาทอดให้ละ
ฮะ
หามันก็รู้ล่ะ
แห้งกระดูกเลยทุกคน
ดูโคนมัน <laughs> หัวเข่ามัน เฮ็ด เฮ็ดเพื่อเราไปเพื่อ
เห็นปะ มันอยู่เลยหมูเนื้อข้าวมัน
ง่าย
ครับ
มันไม่ได้ มันเท่า ไม่ได้กินพร้อมใช่ไหม
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนวันนี้สิมาซอยอันตัวที่สิเฮ็ดส้มนะ จะมาสิได้จังห่อทุกคนเฮ็ดส้มกะ เฮ็ดส้มไว้กินส้มหมูป่า ปีนี้นี่กินเท่านึงก็ถือว่ามีแห้งกันทุกคนเลย ส้มหมูป่า เป็นน้ำพอดีไม่ได้กินได้ส้มหมูป่านี่ขั้นเขาเจ้าเอ็ดขายนี่ทุกคน ห่อซ้ำสามซ้ำสองนิ้วนี่แหละ ห่อละ20 บาทเพราะฉะนั้นเป็นเงินไทยได้แต่บ้านมาทอนนี่มีซ้ำซ้ำละ3 นิ้วก็ดิ เจ้าเฮ็ด แบบไอ้น้อยๆแปะนะคนแบบเบอร์ตองท้องลายนะใบตองลายลายที่สุด มัดสำแหนนี้สำแหนโป้งนี่คนมัดถอส้มนะมัด20 บาทบัตรมาแกะบ้างเลยน้อยๆนี่ซ้ำสองนิ้วนี่ โถูที่ได้
ตำเคืองานใส่ส้มหมูทุกคน บ่ทอดขึ้นน้ำกำนัน
ฮะ
ขึ้นน้ำกำนัน
เป็นเลย
<laughs>
ฮะ เอาหน้าเอิงว่ากลางเถอะ
อย่าลงโต๊ดเด้อบ่ทอดเด้อ
<laughs> ทุกคนสเอยังบ่ทันให้รางวัลบ่ทอนเลยนะตั้งบ่ทอนได้หมูมานี่นะให้เลยไหม
ฮะ เออแล้ว
ยัง
รักเธอ
รักเธอตอนเลย
<laughs>
บ่แล้วเฮอรักเฮอมันสิเริ่มบ่เห็นนะทุกคนต้อง
เอารักเธอเฮ้ย
เฮอรางวัลเฮอ FC เบิ่งนำแน่เปล่า
<laughs> จะได้เนอะรางวัล
แหมว่าเฮอ FC เบิ่งแน่ว่าแสให้รางวัลบ่ทอนได้เลยเนาะ
ของแก้มบ้านนึง
หอมแก้มบาทหนึ่ง3 บาทไป
<laughs> ชาววาด
<laughs>
ยังได้หลายเห็นบ่ทอดเนาะ
เด้อ
หอมกลิ่นกระเทียมบอต่อ
ซื้อแล้วบ่เฮ้ยแม่นติซื้อแล้วบ่เดี๋ยวนี้บ่ เฮ็ดส้มนั่นทุกคนเฮ็ดได้เลยวะ
<laughs> บักชุดไหม
บ่แล้วบ่จักเฮ็ดนะเฮาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เออน่าจะแม่นแล้วนี่แหละ
อันนี้บ่ ฮะตามซะ
เออ
เออแม่นแหละนะลงไปนี่แล้ว
เอา
ตามแล้วก็นี่แหละเขาเฮ็ดนะเขาเห็นเขาตำ
ใส่เครื่องนะเสิร์ฟอยู่ได้
อุ้ยมีเกลือกับเป็งโน่แล้วก็กระเทียม
เท่านั้นนะ
มาทอดก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อทุกคนส้มหมูป่านะ
ครั้งแรกเนาะ
นี่หนังบ่ทันได้ซอยเลย
โอ้หนังแฮมๆ
เฮ็ดส้มหมูป่า
ให้เสิร์ฟหมูป่าซึมข้าวกินเนาะ
มันต้องพาแอลด่านบ่วะ
จะพาเอาดาละ
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวมาน้ำทอนสิ ต้องไปฝึกเองแล้วบัดนี้
เพลงเอาหน้ามาไม่ผ้าหาแต่ปูแต่ป่าบ่จัก <laughs> ไปนำได้ผ่านไปได้ชัดใหญ่บ่คือได้แบบนั้นช่วยจ้ะเนาะ เขาก็ปลดชั้นได้เถอะ
อย่าเอาบ่แหวบ่ทอนก็มีได้
อือ
40กว่าหลางแล้วซะแอ
อันนี้
เออพยายามแหวเอาเฮานะ
โอ้
นี่รอได้วางซะ เอาบางๆไหมนี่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  เอานี้นะ
บางที่สุดที่จะบางได้ปะ
เออ เส้นต่อเส้นเลยนะ50เส้นก็ได้ ความบางของมันนะเฮ็ดได้นะเออ
ว่าแต่ละหึง
เออบ่เฮิงเนาะหน่อยเดียวนึงมันบ่หลาย มันซอยมันโตซะแล้วมึงดู มันใส่นะ
มือกับแล้ว
แซ่บจะได้กันยำหนังมาได้นะเฮ้ยเฮ็ดส้มนะแซ่บเลย แม่ได้มามุก10ไปห่อครับแม่นะ มันเท่าได้ยังมุก10 10ห่อ11ห่อ เนาะ ได้มาสักเอ
จะได้บ่เคยเอ็ด
ฮะ
บ่เคยเอ็ดประมาณบ่ได้ประเมินบ่ได้
บ่เคยนี่เลยนะบ่ตองพัดสำขานี่
อาจจะมือไปตองนะบ่สอนคือก็ไอ้สหมูอันหมูอันนั้นนี่
เฮ็ดในนั้นเอาปะ
<laughs>
มันจะได้หลายใช่
นางก็ซอยเรียบร้อยแล้วทุกคนไปเดี๋ยวสิตอนนี้เยอะไปลึกกว่าท่านะ
เอารถตอนนี้ก็ได้
นางสีลายก็สี
เฮ้ยโห้ยบัดเดียวเลยเฮ้ยยับโห้ยพอ
ก็ได้ห้ามบ่เคยเอ็ดเถอะ
โย่ มันก็ตามมีเฮาเดียวได้นี่เสียเออแต่ในนั้นคือมัน
คนบ่เคยเฮ็ดเนาะ
โอ้ทีนี้คงจะเอิงเลย
คก
คือสู้จะมาทุกคนมาทอดเฮ็ดอันนี้นะมาทอดก็ไม่เคยเฮ็ด
ครั้งแรกวะ
ครั้งแรกคือกันครั้งแรกคือกัน เดี๋ยวจะลองมึงก่อน เอ็ดจักสองสามอันนี่นะห่อไปได้สิห่อไปเอาน้อยๆเอาน้อยล้อมล้อมล้อมกันพี่เนาะ ใหญ่เนี่ยบอกว่า มีตาตัวมีบ่เฮ้ย เลย เคยเด้
นะเหงือบเหงือบหนึ่งทุกคน ห่อเดียวอิ่มเลย
อ้าวบ่ได้เฮ็ดขายเด้คันแม่นเฮ็ดขายนี่
สนิโป้นี่วะ
ห่อหนึง 3,000เลยนี่
มาเด้อ
เยอะบ่ใหญ่เด้
คล้ายๆซื่อๆอัน
บ่ทันได้แล้วนี่บ่ทันได้แล้ว
สบายประยมละลาย
นี่ว่า ทุกคนหากได้3ห่อเนาะห่อนี้ห้องบ่ทอนห้องบ่ทอนห่อทุกคนเลย ก็สิประมาณนี้นะ ห่อบ่เป็นทุกคน ฮะใช่
นี่
ห้องสแอห่อเลยทุกคน เฮาปั้นเรียบร้อยมาได้ทุกคนนี่ได้อยู่ประมาณนั้น17ห่อทุกคนแต่ว่าห่อใหญ่เด้นะบ่ทอดเอ็ดห่อใหญ่เด้เพราะว่าอาศัยมันกินเฮาเอ็ดกินเฮาบ่ได้เอ็ดขายคันเฮ็ดขายนี่ ซ้ำนี้นี่ห่อนะบ่ได้ทุกคน ได้ห่อ
ห่อ 10,000
10,000ซ้ำนี้เนาะโอ้หมูป่าซ้ำนี้ทุกคนห่อ20ห่อ 15ห่อ 15
ห่อ10,000 ประมาณ 20สับปลายบาท20ปลายบาท
ลาบนั่นอยู่พุ่นเด้อ ไปเท่ามาแล้วทุกคน ฮึกาย
เอ้า
สบายดี
ตาคือแดง
เอาอันเฟิงแย่เมื่อคืนนี้แหละจังหวะน่ะเจ็บนี่
เอ้
เออ
น่ะ
ยเลยไปหาเงินกับคำคือ
มาเกี่
เกี่ยว
ก็ไป
ยวข้าวกลางคืนวะ
ข้าวกลางคืนแล้วล่ะเฟิงเนี่ยตา
รับจ้างเกี่ยวข้าวเพิ่งจะเยี่ยตาไม่ได้ก็
ไปหารับจ้างมีเงินแล้วก็ไปแล้ว
ขึ้นไปกินลาบหมูบัดนี่
อืม
อยู่ปลาอยู่หม้อมาพี่เฮ้ย
ลูกเคยก็ให้กินท่าลาบหมูป่าไม่เท่าไปฮับขวัญหลานมาตะเวง
ต้องได้หลานมาตะเวงพู
อืม
หากระหับเนาะเบิ่งเจอ
<laughs> เนาะได้กินห่อส้มได้จักห่อแล้วสะแอ
ใส่ได้สี่ห่อแล้ว
โอ้ได้สี่ห่อละ นี่ก็เลยได้หลายห่อตัวเลยสะแอ
มาพวกอีแดงฮะ
นี่นะ
เอาเพิ่นมาบ้านบ่
พี่มาบ้านปะ
เอาชิ้นมาเฮ้อเอา ที่หนุ่มเฮ้ยมีป่ะ
อืม
เหรอ
2 4 6 8ยังอีก
ประมาณนั้นเลย
9 ห่อทุกคน
แม่ทำไมนะ
10ห่อนี่
กินแล้วบ่ลำป่าแล้วกูยังทันได้อยู่
เก้ามากพุ่นละ เสียใส่ใบมะยมทุกคนเลย เน้นใส่ใบมะยม
เดี๋ยวมาฮะถ้าเบิ่งก็ตัวเด็ดเอานะสิเรียวปลายมันตัวเด็ดเอานะ
เด็ดเด็ดเอามาเลยเด็ดนะ เด็ดเอามาเลยงามมัน สาเหตุที่กับเจ้าใส่กะ เพื่อที่จะให้มันหลายได้นะทุกคนเลยแล้วก็สองมากก็เอาไว้กินกับทุกคนเวลาเราไปเฮ็ดกินแล้วก็ไปกินข้าวหรือว่าสามารถบีกับได้เลยนะเอ้มาพี่ดู มา
บ่ทอนเฮ็ดสั้นโพดใส่บีมันยาว
ปัดเอาข้างนะไปตรงเด้อ
ตาบเสื้อน้ำซีนนี่แหละทุกคนนะ ซีนหมูบ่หลายอะเอา เปิดมันย่อมซื้อ
โย่ว้าวนี่ทุกคน ใบมะยมใส่แบบนี้เลยนะโผล่ใส่นี้เลย ใส่หลายๆใบมะยมนะบ่ทอดมักเลยนะ
โอ้ยตัวอย่าไปเอ็ดแนวนั้น
ฮะ
ตัวอย่าเอ็ดแนวนั้นเฮ้ย
เฮ้ย
บิดปิดเอา
บ่แม่นได้
ตัวอย่าเอ็ด
แม่นบ่
ชิมมึงได้ไหม
ต่อ ของเสาแอนี่ทุกคนสิได้ของ นี่ของอันนี้บ่ของปีของตัวของเฮานี่เนาะ
ของเจ้าเรา
เสื้อแม่ตัวนี้ซะ นี่บ่ นานเสาแอเบิ่งเอานะฮอต นะ
เฮ็ดอะไร
เบ่งอะล่องอยู่
นี่
ฮะของเสาแอได้นะ นะอันนี้ก็ย่านของเสาแอแห้วเข้าไปนะ
โอ้ยเบิ่งของพระเจ้าก่อนนี่ขนาดหลบลงล่างขนา
ฮะ นี่อันนี้บ่มันก็งามธรรมดาเนาะบ่ทอนนี่นะ
นะแหล่แรงๆขนาดไม่นะขนาดไม่นะนะไม่นะ
โอ้ย <laughs>
แน่บอลมู
นี่ยังอยู่จากห่อเสาแอ
เอาแม่นสอน โอ้นะเบิ่งของพระเจ้าก็ได้ตึงๆสิ
โอ้ได้หลายแล้วตัวนี้เนาะ
อันบ่เยอะอันบ่เยอะซ้อนก็เอ็นนี่ก็ได้
2 4 6 8 10ได้11 12ห่อแล้วสแอเอ้ย
ใช่เบิ่งดูเดี๋ยวจะห่อฮะนับเบิ่งดู
ได้จักห่อ อันนี้มาคือนี่โอ้ย
ปอโตนับเบิ่งดูท่อน
นี่ ว้าวได้จักห่อทุกคน ห่อส้มนี่
2 4 6 8 10 12 14 16 17ห่อ
ว้าวโถ นะทุกคนซื้อน้ำมันทอดได้ปะซื้อซอยมาทอดได้พอได้ขาน้ำมันรถทางด่านนี่นะ
ห่อละ30-40 บาทนี่
ได้17ห่อทุกคนซื้อซอยมาทอดเด้อพอได้
ห่อละ 30 บาทนะคน
นี่ อ่ะทุกคน เฮ็ดห่อส้มเรียบร้อยแล้วกันวันนี้ว่าสิไปเอากับดักทุกคนพอดีว่าบ่ทอนได้สั่งกับดักสปริงนะหรือว่ากับดักที่บ่มอนเพิ่นซื้อมาใส่แล้วทุกคนเลย เอามาใส่นะ บ่ทอนบ่ได้อัน จกเงินผู้เจ้าด้วยทุกคนเลยพอดีว่ามี FC ทางฝั่งไทยทุกคน อ้ายเพิ่น สนับสนุนให้พันอมเพิ่น ลาให้บะทอนไปซื้อให้บะทอนซื้อมา3หลางทุกคนเลยเพิ่นบอกเขาซื้อ3หลาง แล้วก็เอามาให้พันในพันใหญ่เพิ่นบะทอนว่าสิไปเอามื้อนี้จักมาฮอดหรือยังเคิงก็เห็น บะทอนสร้างได้2มื้อ3มื้อแล้วไปเดี๋ยวเข้าไปเอาในเมืองทุกคนเลย โอ้ ผู้สาวทุกคนผู้สาว เอิ้นยอผู้สาวก่อน มีผู้บ่าวแล้วป่ะเอ้า
สวัสดี
อ้าวสเอมาใส่นะ
สวัสดีสวัสดี
โอ้ยอผู้สาวซะแล้ว
สวัสดีทุกคนเอา
ฮะ คิดว่าผู้สาว เว้ย
ย่างจะลงบ่
แล้วแบบก้มหน้าว่ายาว่าผู้สาวก็เลยสิทักถามว่ามีผู้บ่าวแล้วบ่แบบนั้นนี่
เยเริ่มแล้วคันว่าคันคำว่าบุมีแบบบุมี
ฮะ
คันคำว่าบุมีเนี่ยเยอะเลย
เดี๋ยวครับมีก็สิติดต่อผู้บ่าวเฮ้อ
เออ
<laughs>
อะ
ไปทุกคนเดี๋ยวไปก็สเอไปน้ำเลยนะสเอไปน้ำนะ
ยังบ่ทอดเอาน้ำลูกน้ำข้าง
เฮ้ยเอาลูกนอกทางเฮ้ย
ฮะ
ออนเอาลูกนอกทางบ่
อืมยายเสือเอาน้ำลูกน้ำทาง
คือว่าเอา นอลูกนอกทาง
หื
คือว่าเอาลูก
เนาะลูกเนาะทาง
เออคือมีลูกเป็นทางนะจ๊ะ
ยังบ่ทอดไปหาผู้สาวน้อย
เดี๋ยวเยี่ยมเลย ยังพี่เลย
เห็นไหม
เห็นปะ
เออ เออ
เห็นปะโอ้ชิเนอร์เขา
อ้าวน้ำทงปีนี้เด้
เอ็นหน้ายอดเอา เอ็นหน้ายอดเลยนะ
แต่ละปีโทษละปีแล้วได้เข้าอันทงนี้นะ
ฮอดไปอะไรไหนปอตะลดนะ
มาทางเขาเมืองเลย ฮ่ามาทอดเลยว่าผู้สาว
หน้ารถนะแม่
เอ๊ะเพื่อบอก
คือรถหลายทางนี้เนาะ
วัน วันเปิดตลาด
เป็น รถโหนะเฮ้ย
วันการมือ ฮะเห็นผู้สาวหอดวงเวนเสาไฟแล้ว
วนเว้นกันเนาะภาษาโหเลย
วงเวนเสาไฟ
เว้นกับไฟ
ขอโทษ ข้าแสดงกินได้ได้
พี่ญาติเขาบ่เปิดช่วงนี้นะ
เปิดอะไรนะ
บ่เปิดอ่ะ
นะ เปิดอยู่ พอแล้วทุกคนนะต่อคิวกันอยู่
ได้บ่เฮ้ย
อืม คนหลายเด้ ไปประธานให้ไปต่อคิว
ฮะ
ต่อคิวเลย จะให้คนอื่นมาหลายแห้งเต็กไปได้เลย
ตายแล้ว ปอทุกคนนะเขาห้องเห็นนะ
เห็นสาวน้องเห็นแล้ว
โรงเรียนอาสาพร
เห็นสาวน้องเห็นแล้ว
โรงเรียนอาสาพรทุกคน มาฮอดในหาแล้วทุกคน กำลังต่อคิวเนี่ย คนก็บ่หลายไปเลย จะน้อยทุกคนเลย จักอยู่ทางเลยนะ บินเครื่องเอา เอามาสิบทุกคน กับดักหมูป่า เดี๋ยวเบิ่งกันทุกคนสั่งกับดักมาได้หลายหลายมือแล้วบ่ทอดขึ้นป้าหักกันลงมาทุกคนก็เลย
ตัวเบอร์อยู่บ้าน
สิเอาหากันมาเอาทุกคนเอาให้ในพานใหญ่เพิ่น เดี๋ยวเบิ่งนำกัน
ตัวเบิ่งอยู่บ้าน
ฮะ
ตัวเบิ่งอยู่บ้าน
พวกคือใหญ่เด้อเฮ้ย ใหญ่เด้อเนาะ มาเดี๋ยวเบิ่งก่อน คุยเบิ่งเราได้ แกะให้เบิ่งเราได้
พี่พี่
แน่เอ้ย
พี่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 
ใช่
นี่มาจี้นี่บ่มันจี้นี่ก็ได้
เห็นปะ
ใช่ ตกปกใช่ปะ
เอาได้ไหนเอาได้โอเค
เอา
โอเคโอเคได้เลย มา
เลย
เดี๋ยว
โป โต
อ๋อทุกคน
เอาใหญ่พี่ลึก
ง่ายเลยนี่นะ กล้องบ่มอนนี่ใด
เอาอย่างบ่ซะ
อย่างอะไร
ก็ย่ามันเล็ก
นี่ทุกคน เอ็ดนะเด้ ทารุนทุกคนทารุนอ่ะ สามล่างครบทุกคน
อย่างนั้นน่ะ
ฮะ กับดักหมูป่า
อะไรก็
กับดักหมูป่า แหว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 หมูป่า
โอภาค อันนี้นะ
เออ
มอ
<laughs>
เคยใช่ไหม เคย
คือเฮ็ดได้เนี่ย
เอามันเข้าไปกลางใช่ไหมมีใส่เสริมเพื่อนนี่
โอ้ย สายแหวมันเนื่อยๆอย่างนี้นะ
เคยได้อยู่บ่หรือว่าได
โอ้ได้แล้วหลายตัว
เบิ่งมันค่อยบ่ายเบิ่งได้
แต่ค่อยมีใส่ลุ้นลุ้นสายเก้าค่อยเคยใส่แต่ค่อยเห็นเขาใส่รุ่นใหม่ เคิงก็ถือว่าตรงปกนะทุกคนเราสั่งมากันส่ง สามมื้อแล้วเคิงมาฮอดนะ ก็ เดี๋ยวสิเอาไปให้ในพันใหญ่เพิ่นบัดขึ้นด่านทุกคน แล้วจะไปเฮ้อนะ สามล้างทุกคนเลยเดี๋ยวถ้าไปลุ้นน้ำในพันใหญ่เพิ่น นี่ เฮาสิกลับก่อนมานี้เสีย
ใช่เอาข้างก่อน
<laughs> ไปเดี๋ยวกลับก่อนเสีย
ไป
ฮะกลับเดี๋ยววะ
แม่เลย
ฮะ
เออพ่อเลงชิราช
กลับเดี๋ยววะ ฮะ
เอา
เพลงพอวะ
ไปเลงชิราชเลย
โอ้ยมีเงินเลยเสียเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวไปวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนเสีย อ่ะทุกคน มาแวะกินคาเฟ่อยู่นี่นะอยู่หานเขา แคบทางเลยทุกคนเลย
เนาะ อัน
ฮะเสีย
ทางท่านี้เอิมเราไปเลยวะ
จะแลกไปจักได้เหรอเสีย แกกินไปเลย
กินเฟอ
กินเฟอร์ ยังไงทุกคนเลยหากลับมาฮอด
แล้ว
มาแล้วสวย
นี่อันนี้ของเซเด้ออันนี้ของบ่ทอน
อันนี้เอามาทอดนี่สวย
เอาเป็นบ่ง
เป็นพวกน้ำตกทุกคน นี่ ถ้วยอัน50 บาท
ไหนเนาะ
50 บาทตัวนี้ นี่35,000 กีบทุกคนจังแม่นหรือบ่แม่นนะ เดี๋ยวทอนซิมมาก่อน เบิ่ง
ของบ่ทอนนี่เอาพิเศษอีกแล้วเด้อนะ
นี่ อุ้ย ที่จริงเนี่ยถ้วยหนึ่ง40
หืม เอาพิเศษ35ป่ะ
จนจะซ้ำมันซอยจุหมูป่าทุกคนเลย
ลดให้หน่อยหนึ่งป่ะ
แซ่บ
ของแซนี่ กิน กินก๋วยเตี๋ยว ของบ่ทอดนี่กินอันก๋วยจั๊บ
นึกว่าแม่นจับ
เอาไหม
มาทุกคน คันเป็นเท่าในเมืองนี่ต้องแวะกินเฝอร้านนี้ทุกคนแซ่บที่สุดเลย
ผักกาดนะ สดๆจากสวน
ครับ
กระสวด ทำกี่ชิ้นมาป้า
อืม โอ้ทุกคน ครับ อืม อืม
มาทุกคน
มักโยนมักหมายตีจะไม่ได้ เอาแต่ห้องมันโคสโต
อืม
มันค่อยกินแล้วไม่ได้เอา มาแล้วไปมือปะ มือ มาลูกค้าแล้วป่ะลูกปะ ป้าลูกเขยไปได้ไปได้มือ ไปโรงเรียนได้
อิ่มแล้วทุกคนเลย บำรุงกับบะทอนก่อน ไปปลาลาย ดูซีนกันนะ กินอะไรได้เด้อ กินอะไรได้
มีแบบนี้
ฮะ
มีเนาะเดี๋ยวนี้กันเนาะ แต่เราจะบ่มี
<laughs>
คันสแอบ่อิ่มสแอบ่เฮ้อบ่ทอดนะ
น้อยหลบลุงมาโต แซ่บปะ
อ่ะทุกคน กินอิ่มเรียบร้อยเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอปิดไว้สักนิดก่อนทุกคนเลยมานี่ก็สิเดินทางกลับนะ เดี๋ยวเอากับดักไปให้ในพานทุกคนเลยแล้วก็สิขึ้นป่าพร้อมนี้นะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอปิดไว้สักนิดก่อนก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปสบายดี